ซึ่งท่านนายกระบุครับว่ามาจากผู้รับเหมาทำไม่เสร็จตามกรอบเวลาที่กำหนดในสัญญาจ้าง คือใช่แหละมันติดโควิด สิบเก้า แต่ว่าก็เลื่อนให้แล้วถูกไหมฮะ
ครับ
เลื่อนให้จนเป็นมิถุนาหกแปดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นรู้สาเหตุแล้วทางแก้ทำยังไงท่านบอกเชิญอธิบดีกรมบัญชีกลางมาหารือเลยครับหามาตรการในการแก้ปัญหาด้วยการประเมินตัดเกรดบริษัทเอกชนที่มารับเหมาโครงการของรัฐครับซึ่งจริงๆอย่างที่เราให้คุณผู้ชมฟังไปนะว่าท่านนายกเนี่ยจะไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศ สิบ วันก็เริ่มตั้งแต่ไปวันนี้แล้วนะครับทำให้ท่านนายกเนี่ยก่อนจะไปได้เชิญคุณแพทริเซียมงคลวนิชอธิบดีกรมบัญชีกลางเข้ามาหารือที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยฮะคุยกันเรื่องการดำเนินการตัดเกรดผู้รับเหมานี่แหละตามที่ท่านเคยบอกไปว่าจะต้องมีการอัปเกรดบริษัทผู้รับเหมาเพราะฉะนั้นต้องมีการประเมินเกรดกันซึ่งก็จะสอดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่คุณสุริยะออกมาบอกว่าจะมีสมุดพกใช่ไหมเพื่อจะมาประเมินเกรดผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างถนนพระรามสองซึ่งจะได้ใช้ตรงนี้ควบคุมผู้รับเหมาให้ต้องปฏิบัติตามสัญญาให้ได้เพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนกับโครงการก่อสร้างถนนที่มันไม่เสร็จสักทีลองฟังเสียงนายกให้สัมภาษณ์ดูครับ
กรมบัญชีกลางครับมาคุยกรมบัญชีกลางนี่มีหน้าที่ที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องท่านอธิบดีมาคุยเรื่อง เรื่องของเอ่อตัดเกรด ผู้รับเหมา เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีการอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดอัปเกรดไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดผลงานไม่ดีใช่ไหมครับก็จะ ไม่มีการ downgrade เขาก็สบายใช่ไหมวันนี้มันต้องมีขึ้นได้ลงได้เหมือนกันนะครับก็ต่อเนื่องกันที่ท่านผู้สื่อข่าวถามเมื่อวานนี้เกี่ยวกับเรื่องพระรามสองด้วยเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนที่เราจะ make sure ว่าเรา ว่าเราสามารถควบคุมผู้รับเหมาได้ทำให้เขาทำปฏิบัติตามสัญญาได้ นะครับก็ไม่อยากให้ ก็ไม่อยากให้พี่น้องเดือดร้อนจากที่ ถนนหนทางที่ไม่เสร็จตามเวลานะครับเป็นหน้าที่รัฐบาลที่ต้องดูแลตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นนะครับ
นอกจากนี้ท่านนายกก็โพสต์ผ่าน X ด้วยนะครับบอกว่าความล่าช้าของการก่อสร้างถนนพระรามสองมาจากสาเหตุอะไรผู้รับเหมาไม่ทำตามกรอบเวลาที่กำหนดในสัญญาอันที่หนึ่งนะส่วนอันที่สองก็คือการควบคุมงานก็ขาดประสิทธิภาพด้วยท่านก็เลยเชิญอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับมาหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาและ กำหนดมาตรการลงโทษบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างด้วยโดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่เนี่ยนะนอกจากจะมีทั้งการให้ขึ้นเกรดมีการให้ลงเกรดด้วยนะครับเราก็จะมีการเลื่อนเกรดให้กับผู้รับเหมาที่ทำงานดีสำเร็จลุล่วงแต่ถ้าผู้รับเหมาเจ้าไหนทำงานล่าช้าไม่ส่งงานตามกำหนดหรืองานไม่ได้คุณภาพผมก็ขอให้มีการลดเกรดลงมาด้วยเช่นเดียวกันซึ่งบทลงโทษก็จะทำให้เกิดความกระตือรือร้นในความรับผิดชอบต่อการก่อสร้างงานต่างๆซึ่งทางอธิบดีกรมบัญชีกลางก็รับไปนะครับบอกว่าจะไปเร่งหามาตรการเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเร่งด่วนครับ